เงินช่วยเหลือ สามพัน บาทกรณีผู้สูงอายุยากจนเสียชีวิต ลูกหลานหรือญาติพี่น้องมีสิทธิ์ขอรับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้ได้ซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือค่าจัดการศพตามประเพณี โดยหลักเกณฑ์ก็คือผู้สูงอายุที่เสียชีวิตนะครับอายุหกสิบปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีฐานะยากจน มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มีสิทธิ์ได้รับเงินเช่นเดียวกัน โดยให้กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับนายกเทศบาลหรือนายกอบตผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นเป็นผู้เซ็นรับรองว่าผู้สูงอายุท่านนี้เป็นผู้ที่มีฐานะยากจนเป็นผู้มีรายได้น้อยจริง นะครับรวมถึงผู้สูงอายุที่อยู่ในความดูแลของสถานสงเคราะห์นะครับหรือว่าหน่วยงานองค์กรทางศาสนาต่างๆนะครับก็มีสิทธิ์ที่ผู้ดูแลจะขอรับเงินช่วยเหลือ สามพัน บาทได้กรณีที่ผู้สูงอายุเสียชีวิต โดยเอกสารที่จะใช้ในการยื่นก็คือเมื่อผู้สูงอายุเสียชีวิตแล้วและตรวจสอบว่าเข้าหลักเกณฑ์นะครับก็ขอให้ลูกหลานญาติใกล้ชิดหรือผู้ดูแลเนี่ย ไปติดต่อลงทะเบียนได้ที่เทศบาลอบต.นะครับหรือว่าสำนักงานเขตนะครับรวมถึงสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในพื้นที่ที่ผู้สูงอายุมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน นะครับอยู่ในทะเบียนบ้านไหนก็ไปยื่นที่ท้องที่นั้นนะครับโดยมีใบมรณบัตรของผู้สูงอายุนะครับบัตรประจำตัวประชาชนของผู้สูงอายุและผู้ที่ไปยื่นขอรับเงิน สามพัน บาทนะครับถ้าผู้สูงอายุมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปยื่นด้วยถ้าไม่มีก็ให้มีเอกสารเซ็นรับรองจากผู้นำชุมชนว่าผู้สูงอายุท่านนี้เป็นผู้ที่มีรายได้น้อยมีฐานะยากจนแต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือ สามพัน บาทนี้เช่นเดียวกัน นะครับและเมื่อ ยื่นเรียบร้อยแล้วก็จะมีแบบฟอร์มให้กรอกนะครับท่านก็กรอกแบบฟอร์มไปจากนั้นก็รอรับเงินโอนเข้าบัญชีนะครับซึ่งระยะเวลาในการยื่นขอรับเงินนะครับหลังจากผู้สูงอายุเสียชีวิตและมีการออกใบมรณบัตรแล้วนะครับก็สามารถยื่นขอรับเงินนี้ได้ภายในกำหนดระยะเวลาหกเดือนนะครับคือไม่เกินหกเดือนก็มีสิทธิ์ขอรับเงินในส่วนนี้ได้นะครับ ย้ำนะครับว่าผู้สูงอายุ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือค่าจัดการศพ สามพัน บาท ขอให้เป็นผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนจริงเป็นผู้มีรายได้น้อยจริงนะครับซึ่งหากท่านสงสัยรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้นะครับที่เบอร์หนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะครับหรือว่าอีกเบอร์หนึ่งก็คือ ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม ศูนย์ ห้า นะครับนี่เป็นหลักเกณฑ์ของเงินช่วยเหลือ สามพัน บาทกรณีผู้สูงอายุเสียชีวิตครับ